กินยา สาม อย่างนี้ทุกวันไตพังไม่รู้ตัวนะครับ ใครที่ไม่อยากไตพังไตเสื่อมไวระมัดระวังการรับประทานยา สาม อย่างนี้เลยครับ ข้อที่หนึ่งครับก็คือยาแก้ปวดในกลุ่ม เอ็นเซด นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไอบูโปรเฟนไดโคลฟีแนกนะครับยาพวกนี้เนี่ยลดอาการปวดได้ดีมากๆ แต่ถ้าเรากินติดต่อกันเป็นเวลานานๆครับเกิน หนึ่ง สัปดาห์ สอง สัปดาห์ขึ้นไปอาจจะมีผลต่อไตของเราได้ ดังนั้นแนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอนะครับเพื่อรับยาจะดีกว่าครับ ต่อมาครับข้อที่สองครับนั่นก็คือยาขับปัสสาวะนั่นเองครับยาขับปัสสาวะเนี่ยจะให้สำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจและก็โรคไตเท่านั้นนะครับแต่สำหรับใครที่แข็งแรงดีและไปซื้อยาขับปัสสาวะมารับประทานเอง อันนี้เสี่ยงเลยครับต่อการทำให้เกิดไตวายไตเสื่อมได้ ดังนั้นไม่แนะนำให้ซื้อยาขับปัสสาวะมารับประทานเองนะครับและข้อที่สามครับนั่นก็คือยาลดน้ำหนักนั่นเองครับในปัจจุบันเนี่ยต้องระมัดระวังเลยมียาลดน้ำหนักบางชนิดไม่ได้มาตรฐาน มีการผสมยาอะไรต่างๆ ลงไป และอาจจะมีการปนเปื้อนพวกโลหะหนักด้วยนะครับซึ่งจะมีผลต่อไตของเราโดยตรงเลยครับดังนั้นใครไม่อยากไตพังไตเสื่อมไวนะครับให้ระมัดระวังการรับประทานยา สาม อย่างนี้เลยครับ